อ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่ร้องเพลงนะหนูก็ยืนเป็นกำลังใจพี่แล้วกันเพลงที่เราแสดงด้วยกัน
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
แรงใจหน้าจอครับ น้องร้องได้ป่าวะ ร้องเป็นป่ะ
ขอยืนดูนะคะ
มาใกล้ๆที่อยู่ใกล้ๆกัน
อ่าโอเคค่ะ
ไปอยู่ตอนนั้นสิ่งที่พี่กลัว เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หายไม่บ่น แต่เรื่องความจนนอนที่พื้นมันก็ไม่หายผ่านเดือนผ่านวัน เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ บากบั่นทำงานทุกวันไม่เคยแน่นาย โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจมันคงเสมอ จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมีเธอ ทางทางจะไม่พลั้งเผลอ เพราะรู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางที่ที่ท้อ เมื่อมองมือถือก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้ไม่คือแรงใจ ตอนผมตาน้อยเคยถอนหายใจจริงๆแต่มาวันนี้ มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา คนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ นี่ ปั่นจักรยานน่ารัก หลายคนไม่รู้หรอกว่ามันล้มกันกี่รอบ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางที่ที่ท้อ เมื่อมองมือถือก็พร้อมที่จะสู้ต่อรูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้ไม่ แรงใจ ก่อนคงตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้ มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม คนใน จอ แสดง แสดงเก่ง นี่เนาะนี่คุณแม่เขาให้ไหมป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องร้องอะไรเลย
ขอบคุณนะคะอุ้ย
แม่เขาให้
ขอบคุณค่ะ
ยืนโยกเบาๆ
ขอบคุณนะคะ
ป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ออกแรงให้เอง นี่แหละดีมาก
ใจดีมากค่ะพี่ชายของเราขอบคุณนะคะ
นี่เลยไหมล่ะเห็นไหมล่ะ ได้เลย ขอบคุณครับเนี่ยแล้วก็ได้ไปวันนี้
อ้าว
กี่ร้อยเนี่ยนับสิ
โอ้
นับไม่ถนัดอีกมือเล็ก ช่างมันเถอะมันพัน
เดี๋ยวเติมให้อ๋อ
ฮะ เดี๋ยวพี่เติมให้แต่ไม่ใช่พี่ไม่ได้พูด เท่าไหร่ครับ
โอ้น่าจะประมาณแปดโอ้เป็นพันค่ะประมาณ
เป็นพันเหรอ โอ้ดีเลยงั้นเก็บไปใช้ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณพ่อเขามีใช้เขา
โอเคค่ะ
ถูกป่ะ
รับทราบค่ะ
ดีมากดีเลยอนาคตของชาติ
อ่า
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่ต่อนะครับผู้จัดงานแล้วก็งานเชฟชวนชิมออนทัวร์นะครับ CentralChiangmaiAirport นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็สำนักงานเชียงใหม่ด้วยครับขอบคุณหน่อยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณไรอันนะคะขอบคุณค่ะ เมื่อสักครู่นี้ บทเพลงที่ร้องไปเนี่ยนะคะเป็นการหาเงินเพื่อที่จะมาดูแลน้องอันนี้ก็คือให้น้องหมดเลยหรือเปล่า
อาจจะยัง
<laughs> อาจจะยังนะคะ
เนี่ยเขาก็ได้เขาแล้วไง
ซึ่ง เอาเขาได้ของเขาแล้ว โอเค
ได้อีกได้
ให้ให้ก้อนนะได้
เอาอีกได้
เป็นเด็กเป็นโลกมากดิ
นี่ก็คือน้องดีเทลนะคะผู้เป็นหนึ่งในนักแสดงเอ่อ เอ็ม วี เพลงอะไรนะคะ
แรงใจหน้าจอ
ถูกต้องเดี๋ยวก็ได้อีกเล่นอีก
อ่าได้อีกอ่า
ใน สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะโอ้โหเป็นไงกันบ้างร้องไปทั้งสิบเอ็ดเพลงคุณไรอันเป็นไงคะ เหนื่อย
หิวด้วย
พี่สาวพี่สาวเหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
นี่ไงคุณพี่บอกกราบขอบพระคุณ
ร้องอีก
นะครับ รักรักน้องไรอันขอบคุณครับพี่ครับนี่หอมมากเลยนะ
โอ้โห ไหนชอบอยากกินร้านอะไร
ขอบคุณไรอันเสียนี่เมื่อกี้เขาฝากมาให้ร้านในร้านพัฒนาการโรตีสายไหมวิจารด้วยอืมต้องเล่ยอันนี้พี่ให้น้อง
อยากกินโรตี อ๋อ นี ต้องต้องลองทาน
น้องดีเทลเป็นของขวัญปีใหม่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แม่
ครับ
นี่ขอถามขอ
ด้วย
มี
ถามแม่ๆได้ไหมคะว่าพี่ไรอันเนี่ยหล่อไหมคะ ขออีกสักรอบหล่อไหมคะ นี่พี่ชายหนูพี่ชายหนูนะคะ
อยู่เป็นนะ
อยู่แป๊บเดี๋ยวก็จะมาอีกละ อ่ะกำลังหาก่อนกำลังหาก่อน
เอาไปชมนะ
ขอบคุณหล่อไหมคะ
นี่พอแล้วไม่ต้องชมเดี๋ยวพี่เหลิง
โอเค
เออชมชมบ่อยแล้วเหลิง
โอเค เอาละขอเสียงปรบมือให้กับน้องดีเทลหน่อยค่ะ ขอบคุณน้องดีเทลนะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะมาร้องเพลงนะคะก็บอกว่าน้องเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักแสดงของช่องวันด้วยแล้วก็ตอนนี้น้องก็เป็นศิลปินด้วยนะคะมาฟังน้องร้องเพลงตามรอยพี่ชายไงเนาะ
ใช่ครับ
นี่
น่ารักด้วยนิสัยดีด้วย
น่ารักด้วยคุณไรอันถามนิดนึงละกันมาเชียงใหม่บ่อยไหมเอ่ย
ปากหวาน จ๋า มาเชียงใหม่บ่อยไหมก็ไม่บ่อยมากครับไม่บ่อยมากแต่ก็มาอยู่
ค่ะ แล้วก็มาเรื่อยๆแต่มาเล่นคอนเสิร์ตอย่างนี้ไหมมีคอนเสิร์ตอย่างนี้ไหม
มาเรื่อยๆ ก็มีครับแต่ว่าไม่ได้มีมีอะไรเย้ายวนใจขนาดนี้
มีนะ นี่อาหารอร่อย
โดยเฉพาะร้านสมัยเนี่ยทำแป้งทีไรเนี่ยโอ้โหไม่อยากร้องเพลงเลยอยากโดดมาดู
กลิ่นหอมขนาดนี้นะคะต้องลองแต่ต้องโดนแล้วต้องทานละ
หอมมากเลย ต้องทานสิ
นะคะอ่ะเดี๋ยวโอกาสนี้นะคะคุณไรอันอย่าเพิ่งไปไหนนะคะโอกาสนี้เราจะขอเรียนเชิญพี่ต่อนะคะคุณธีนวัฒน์พิรมดิษฐพลนะคะผู้จัดการเชฟชวนชิมออนทัวร์ขึ้นมามอบของที่ระลึกแล้วก็ถ่ายภาพคู่กับรวมคุณไรอันนะคะเรียนเชิญพี่ต่อค่ะ มองกล้องตรงกลางนี้นะคะ เรียนเชิญค่ะถ่ายภาพกล้องกลางกล้องข้างหลังได้ไหมคะวิดีโอได้ไหมเอ่ย
ขอบคุณครับที่บอกครับอ๋อไม่ให้หนูเหรอให้หนูสิ โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ต่อด้วยค่ะขอบคุณค่ะสุดท้ายละให้คุณไรอันฝากผลงานนี้คือแล้วกันค่ะ
ครับเมื่อวานเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปร้องเพลงแรกเมื่อกี้เลยคืออายุเท่าไหร่แล้วจ้ายังก็ฝากด้วยทาง
อ่า
YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับแล้วก็ไม่หมดนี่เก้าโมงตรงจันทร์พฤหัสหกโมงเย็นนะครับแล้วก็
ค่ะ
วันเกิดจะลืมอวยพรด้วยที่สี่มกรานี้
โอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ที่สี่มกราคมอายุยี่สิบสามปีบริบูรณ์
ยี่สิบสามปีบริบูรณ์ใกล้ๆกับแม่ๆเลยเนาะพี่ๆเลยพี่สาวก็สิบเก้าใช่ไหม
นะครับ
แม่เพิ่งจบด้วย
อยู่เป็นนะ คนที่อยู่เป็นจริงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็
ค่ะ
พฤษภาคมคอนเสิร์ตเดอะไรอันสองฝากด้วยนะครับรอรอยังไงรอเรื่องบัตรเรื่องอะไรรอติดตาม
อ่า ติดตามผ่านช่องทางไหนได้บ้างเอ่ย
ทาง ช่องทางเอ่อ ยูไม่ใช่เพจคุณพ่อเรคคอร์ดครับผมแล้วก็เป็นบุ๊กไรอัลกาจบัณฑิตได้เลยครับ
อ่าเขามาติดตามทุกๆช่องทางของเขาด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับไรอัลกาจบัณฑิตด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณไรอัลด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ